กบก็พอได้กินครับบ่าวตุ้มกา พอได้กิน เขาเจ้าหานบ่เดี๋ยวหนูนี่เราผมสิไปหาบ่าวตุ้มกา บ่าวตุ้มกาผ้าแสบบ่าวตุ้มกาผ้าแสบ สูตรต้นตำรับของแม่ก่อน ลาบยโสมีฟ้าวมาซื้อเด้อครับเด้อลาบยโสเบิดแล้วเบิดเลยพูนนะบีเบิดไปขวดหนึ่งแล้วน้องพรขวดใหญ่ ขวดที่สองกำลังเปิดเอาซีนมาประมาณ75โล75โลเหลืออยู่ก้อนเดียว เขาเจ้าเหมาไปงานบุญ เขาเจ้าเหมาไปงานบุญสองงาน75โลเหลือซีนอยู่โลกว่า เดี๋ยวเขาสิถาเบิ่งเนาะน้องพร เราไปยังไหนน้องพรคู่มือนี่ดังมาจักปีแล้วหน้าตาเราสิเป็นแนวใดแม่กวนเคยสงสัยบ่ว่าน้องพรนี่เป็นไผ
เป็นจังได
อยากเห็นหน้าเห็นตาเราเนาะ คือปลากระป๋องสามแม่ครัวน่ะแม่อันมีผู้สาวสามคนก็เห็นตาหน่อยเท่าใหญ่กับผู้เก่าอยู่แม่
แม่น
โฆษณาอันนั้นมันเครื่องหรือบ่
เออ
คัดต้น
เดี๋ยวนี้บ่มันเราสิอายุ100กว่าปีแล้วตีกันเรายังหวะ อ่ะเดี๋ยวเฮาถ้าเบิ่งลาบแม่ก่อนถ้าขายลาบน้ำกันขายต้มน้ำกัน ถ้าขายลาบน้ำกันขายต้มน้ำกันต้มเหลืออยู่ก้นหม้อแล้วเด้อคันสิมาเอาเดี๋ยวสิบ่ทันเนาะครับเนาะลาบขม ลาบขมต้มแซ่บลาบยโสลาบแม่ก่อนมา เฮาสิทากันอยู่นี่ เฮาสิทากันอยู่นี่มันหูไปว่าเราลาบประมาณ10นาทีคนสิบ่ซื้อลาบ กฐินกับกฐินลงไปพี่น้องกฐินกับกฐินลงไป หลังตู้ลาบโพดโพบักโม่บักแตงคักพี่น้องเอ้ย พุ่นนะ นี่ล่ะสาวยโสโกคักบ่พี่น้องว่า นะ นางเอกประจำช่องบ้าวมีไปใส่บ่บ้าวมีบ่เห็นเพิ่นประมาณ5ปีแล้วบ่เห็นเพิ่นประมาณ5ปีแล้ว เอาจัดไปจวด เฮาสิถือกวางอยู่จังซี่ละ สิอดได้อยู่ว่าสิบ่ซื้อลาบซื้อต้มร้านนี่แหม อดบ่ได้นะตะเกา พุ่นน่ะผู้งามครับว่าพี่น้องว่า สาวยโสโกอีหลีพี่น้องผมโกกว่านี้บ่มีอีกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ปกติบ่าวตุ่มกากับแม่กวนนี่สิบ่ได้อยู่ซื่อๆเด้เอาตรงๆแม่นบ่เอาความมาท้ายถูกไฟถูกนัดหมู่เจ้าต้องยืนเด้สิบ่ได้นั่งเบิ่งลูกค้าแบบนี้ ก็ต้องค้ำใจจักหน่อยล่ะพี่น้องนานี่นาบุญกฐิน ครับเพิ่นยังมาขายต้มเต็มหม้อก็ยังเหลืออยู่ซ้ำนี่อยู่นี่ข้อยถือว่าเราขายดีเด้ ข้อยคิดว่าแม่นผู้ลางคนบ่กล้ามาขายด้วยซ้ำไปเพราะว่าติดกฐินเนาะครับเนาะแต่บ่าวตุ่มกากับแม่กรทนเสียงเรียกร้องของ FC ลาบงัวเล่าว่าไหวต้องมาพี่น้องต้องมา ต่อออแต่แอะอยู่น้องๆนักเรียนนักศึกษาเฮาก็ได้พี่น้อง ตะมุตะมิ พ่อใหญ่พ่อเฮามันก็รุ่นพ่อใหญ่เฮาเฒ่าแล้ว เฮาเฒ่าแล้วก็ได้แต่ชื่นชมความงามความน่าฮักของลูกของหลานไป บ่อยากลาบงัวบ่คุณวรรณภามื้อนี้ ปวดหัว ผู้สาวซ้ำน้อยครับ ว่าอยากกินลาบงัวเนี่ยบ่ครับ ลาบขมต้มแซ่บสองท่านนี่
อยากอยู่จ้า
อยากอยู่จ้า บ่าวมีซื้อให้เนาะ บ่าวมีซื้อให้ เราสิกินอยู่ว่าซั่น บ่เป็นหยัง เดี๋ยวเจียวข้าวดองสิเอามาใส่แม่ก่อนดอก เจียวข้าวดองก่อน
เพิ่นบ่ได้ใส่ข้าวดองติ
ครับผม
เจ้าบ่ได้
ครับ ผู้สาวตออแต่แอซ้ำหน่อยบ่อยากบ่ลาบขมลาบเลียดงัวนั่นนะ
ยำแมงกะพรุนเหลือถ้วยเดียวลูกกินไหม
ครับ ช่วงนี้เดี๋ยวต้องทายังมื้อแลงบ่ บ่าวตุ้มกา ทายังมื้อแลงเนาะครับเนาะ ลาบเป็ดได้มาบ่ ลาบเป็ด มาคือเก่า
เหลือถ้วยเดียว
เบิดแล้ว
เป็ดน่ะ มันแดงแม่นบ่ มื้ออื่นใส่กุสุม มื้ออื่นกับมีอยู่บ่กฐินตำกันอยู่บ่ บ่น่าจะตำกันนะ
มีปัญหาครับ ซุมนี่กันไปนี่บ่ได้ บ่มีเวลาคุยนำซุมนั่น
แม่น
ซุมนี่บ่มีเวลา
มีแต่เวลาขายลูกค้า แต่เวลาเว้านำลูกค้ายังแทบสิบ่มีน่ะ คิดเบิ่งเอาโลดไป ลาบขมต้มแซ่บเด้อครับ เหลืออยู่ก้อนเดียวพี่น้อง
ผักจัดเอาเองเลย
ฮะ
ผักให้จัดเอาเองเลย
ลูกค้าก็ทนคือกัน เฮาทน ลูกค้าก็ทนแม่นบ่ กว่าบ่าวมีสิท่ายังสิอยากให้เห็นปรากฏการณ์ว่าครั้งหนึ่งบ่าวตุ้มกากับแม่กวนได้นั่งท่าลูกค้า มันเป็นไปบ่ได้อะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะ แต่ว่าก็เฮาก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ เราก็ขายดีคือเก่า รสชาติเหมือนเดิม คงมาตรฐานคือเก่า แต่ว่าพี่น้องก็ต้องเข้าใจบุญกฐินสองสามบ้านอ้อมเฮียนอยู่เนี่ย คิดเบิ่งเอาโลด คนก็ไปเพาะบุญเนาะครับเนาะ ไปเพาะบุญก็ได้ซี้นได้ไขมา แต่ผู้ใดยังอยากฝีมือแม่กรก็ยังถ่าอยู่เด้อ ตอนนี้ยังทันเนาะครับเนาะ ตอนนี้ยังทัน บ่าย 3 เป็นต้นไป บ่าย 3 โมงแลงเป็นต้นไป อยู่ที่บ้านสร้าง ตำบลไพร อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร พี่น้องผม ปลัดบ่อยากบ่ลาบงัว กินแล้วมื้อคืนว่าซั่นครับ ปลัดเพิ่นกินแล้วมื้อคืน
5 ปี 6 ปีเลยเด้ เตรียมไปมิดซีรีส์มานี่สองนัด
อ่ะ เฮา
ขายเลยมา พาเข้ามา
โอ้ ครับ บ่ได้คนจักหม้อนี่ บ่าวมีคิดว่าสิซื้อเองอยู่ เอาเว้าซื่อๆ ซะ 10 นาที แต่ว่าเขาก็ผ่านไป 5 นาทีเท่านั้นล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นคอนเทนต์ใหม่เด้อครับเด้อ ปกติเพิ่นสิบ่ได้อยู่ซื่อๆ นี่ บึ้มบั่มบึ้มบั่ม บ่มีเวลาคุยกับบ่าวมี นั่น มาแล้วนะครับพี่น้องนะ แม่ค้าเต้าหู้ปาท่องโก๋จำหน้ากันได้แม่นบ่ เพิ่นมาจัดต้ม ต้มขมแม่กรสันตัวล่ะ เอามาสั่งมีบักเขียบกินแท้อาจารย์ เว้าไปตาเงิดแท้
เขียบ
มันเบิดสุดแล้วบ่แม่นบ่เดี๋ยวนี้
เดียวนี่ล่ะ
โอ้ย ผู้ใดได้กินบักเขียบยามนี้ แม่นครับ ยามมันหายากนั่นบอกไว้ว่ามันแซ่บแซ่บเด้ มีลาบอยู่บ่ เอาบ้าวตุ้มกามาเฮา เกาะถึงโคกถึงสากถึงหยังกับบ้าวตุ้มกากันดีกว่าสิฝากยื่นบ่นี่ คุณพ่อนี้แล้วคุณพ่อไปหาเป็กกับพ่อใหญ่อันนี้แล้ว
เอาอย่างค่ะอันนั้นลาบเป็ดบ้านนะคะ
มาทันมาอยู่ อ่ะลูกค้าเริ่มแน่นแล้วเดี๋ยวจะฟ้าบ่าวตุ้มกาใจเย็นเฮาใจเย็นใจเย็น ค่อยๆละเมียดละไมนั่งตั้งนี่ เอาซ้ำไดพี่น้องสดกว่านี้ครับ ไปข่าวอยู่ทงพุ่นละพี่น้องเขาอยากได้สดกว่านี้ เห็นบ่ฝักติดมีดติดเจียง เหนียวตุยตุย
กระโดดหัวหลาบ ลาบแซ่บของมันนะ
แม่นบ่
หัวกระโดด
มาแล้วเฮา โอ้ยไก่บ้ามีก็เลี้ยงไว้แต่น้อยใหญ่ปานนี้ละจับบ่ทันได้อยู่
มันคือแขกไปทางไหนนะ
ฮะ
ตัวแขกนะ
เผ็ดพอดีบ่ลูก
จักเดี๋ยวสิมาจับเอาจากมืออยู่ ให้ฮู้กันเด้อว่าไก่บ่าวมีอย่ามาลักเด้อ ลาบเลียดบ่นี่นะ กินน้ำกันแล้วคุณพ่อสดตะน้ำก็เสียคือเก่าดีล่ะตัดสินใจให้ดีเด้อ เขียนอันตันคันลาบฟักนี่หูซึกว่ามันสิเข้าเลือดเข้าเนื้อหลายกว่าอย่างอื่นเด้แม่นบ่บ่าวจุงกา คันของคนโดนๆนี่เขียนอันตันเด้ เบิ่งเด้อบ่เสีย FC พี่กะหังกับนอสวรรค์พี่น้อง เอาไปใส่แล้วเรียบร้อย ขอเบิ่งสีสันไกลๆดู จัดไป เบิ่ง
เอาผมมีหมดลาบฟัก
เพิ่นเอาห่วย ผู้เพิ่นสั่งเพิ่นบ่อยู่ 90% ของคนที่สั่งลาบโดยมากต้องขมดีว่า แม่นบ่ อ่ะบ่ขมปานใดพูดนะมาอีกแล้วน้องๆนักเรียนนักศึกษาเฮาปิดเทอมเด้อพี่น้องเด้อเขามีโอกาสได้วาดลวดลายยางบนแคทวอล์กคลองถมเฮานี่ล่ะพี่น้อง ได้ขายไปยังสิบ่ได้ขายลาบ เพิ่นเคยขายสิเพิ่นเอามา10กว่าโลต่อมื้อแม่นบ่ล่ะมันเบิดมันเหลืออยู่ซ้ำนี่ ก็แสดงว่าเพิ่นได้ขายอยู่แล้วแล้วก็บ่มีการันตีเบิด โอ้ลาบฟักบ่ทันคนบ่เย็นคนให้เพิ่นก่อนบ่ จัดไป นี่เฮาสิเบิ่งลาบฟักบาทนี่ ลาบฟักพี่น้องผม
อ๋อคนเย็น
ผมบ่ได้
บ่ผม
เพียหอมเพียพี่น้อง ผู้ลงคนก็ว่าขี้งัวมันว่าแม่นดอกเพียก็คือเพียนั่นมันสิเป็นขี้งัวได้จังไดเด้อ ครับผม มายางกับไผยางตลาดกับไผ จัดไปบ้าวตุนกา อันนี้จริงๆแล้วเป็นต้นตำรับของแม่กวนเด้เล่าได้เป็นผู้ฝึกฝีมือให้แม่กวนเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องลาบไว้ใจบ้าวตุ่มกา คนลงไป หมอสวัสดิ์จังหน่วยแล้วบ้าวตุ่มกา
กำลังสิสอด
เอาไป หอม อุ้ยโคตรหอมเลยบ้าวตุ่มกา เอาต้มกระตักไปบ้ามีบอกแล้วข้าวเดียวมันบ่ยั่งร้านนี่ ลูกค้าไปจอบอยู่ทำทาเห็นให้เราตกใจสิดิ คนลงไป พัก นั่งอ่างยาเอาคุณหมอเนาะครับพี่น้องเนาะคุณหมอคนสวยชื่อว่าแมวเด้อครับเด้อ คุณหมอแมวคันหักเล่ากะอยู่โรงพยาบาลไส้มูลพี่น้องไปหาได้
ที่เรามาซื้อต้มบ่จังว่า คุณหมอ
เว้ย พูน
ยืนใกล้เมียข่อยหลาย อย่าไปยืนใกล้เมียข่อยหลาย
ห้ามยืนใกล้เมีย
ค่ะ
ถอยก่อน
เนาะ ค่ะ
ถอยออกมา อ้าว ร้านนี่เป็นร้านที่บ้ามีไปใส่พ่อแย่นี่ไปใส่คู่หู ไป ตีกวาง ไปเสียงไว้อยู่น้ำเงาซะ
มาได้บ่อยากให้เบ้ามีไปครับ
<laughs> มื้ออื่นสิพ้อกันบ่เนาะอยู่มันโคกลางนี่ พ่อถ้าอาจารย์นี่ละมื้ออื่นน่ะ เอาต้มอีกแล้วพี่น้องต้มอีกแล้วเบิดเราบ่แม่ก่อน
มันเอามาหลายจ้ะ
บ่ได้เอามาหลาย
เอามาหลาย
เอามาแค่เต็มหม้อ เหลืออยู่ซ้ำนี่ตักลงไปลาบผมแต่ว่าต้มของลาบว่ามีการันตีอย่างหนึ่งเด้อตอนใหญ่เรากับแบบ มันสูแควดีเนาะคุณพ่อเนาะสูตรต้มให้มันได้ซ้ำนี่บ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเด้พวกเราว่าต้มมันเปี้ยกันแล้วแม่นบ่คุณพ่อเทคนิคมันหลายกว่านั้น เทคนิคมันหลายกว่านั้น อ้าว สวัสดีค่ะ ค่ะโอ้ยเป็นผู้เป็นโงนเลย อ่ะ คุณ เบิ่งหม้อเราที่ละ50 บาทนี่เต็มหม้ออ้าเนี่ย เอา มันมีสูตรของมันอยู่นะแม่ก่อนเนาะว่าเฮาสิต้มแบบใดให้มันพอดีบ่พอดี เปียโพด แบบละลายในปากบ้านเฮาก็บ่มักเด้ คันเฉียงโพดมันก็ได้ค่ายก็บ่ดีต้องเอาแบบว่าได้ยำจัก 3-4 คำนั่นนะบ้านเฮาก็ เลือดนี่บ้านเฮาตรงแนวนี้ แล้วก็ตบตัวด้วยบักสองเศร้า แม่นครับ ไปเฮาไปเบื้องด้านหน้าเรามาลาพระจากพี่น้องไปเจอกันทุกวันเสาร์บ่าย 3เป็นต้นไปเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่บ้านสักซากตำบลไปอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรมหาเมฆกรเราก็อยู่หมองเก่านี่แหละ พี่น้องผมเจอกันพี่น้องผมขอบคุณครับสวัสดีครับ